Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในรถของ EO7 ซึ่งจะอยู่ในอุดรนะครับสำหรับสาขา Deepal Maxtech Udon ธานีวันนี้วันสุดท้ายนะครับ น้องบิ๊กขับรถมาทดสอบระบบนะครับ แล้วก็ตัวผมเองก็ได้มานั่งในพื้นที่ของผู้โดยสารตอนหน้าต้องบอกว่าดูท่าขานะฮะเหยียดสุดแบบนี้แล้วก็มีการเอนหลังนะครับ พื้นที่ด้านหลังก็จะเหลือเยอะแบบนี้ หลังคา moonroof นะครับ 3.77 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ช่องแอร์หลัง ในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะเห็นวัสดุที่ใช้ค่อนข้างจะอยู่ในสถานะของความเนียนตาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ารายละเอียดตั้งแต่คอนโซลตรงข้างประตูนะครับ ที่พักแขน วัสดุที่ใช้จอกลางที่หมุนองศาได้ Sunflower นะครับ กล่องเก็บของด้านหน้านะครับ เป็น SUV ที่มีไซส์ใหญ่มาก ๆ ถึง 5,045 มิลลิเมตรนะครับ พร้อมกับสมรรถนะสูงตัว Performance อยู่ที่ 598 ม้าแรงบิด 645 นิวตันเมตรนะครับ เราจะเห็นพวงมาลัยมีลูกกลิ้ง multifunction ในการใช้นะครับอำนวยความสะดวก เหมือนว่าตัวรถจะมีความเรียบ ๆ แต่ต้องเรียนแจ้งว่าในฟังก์ชันของ ADAS หรือระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเนี่ย เป็นเลเวล 2 โดยฝังฟังก์ชันต่างๆ ไว้ที่หน้าจอครบชุดในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบันทึกการขับขี่นะครับ ที่เรากำลังพูดถึงในกรณีฉุกเฉิน รอบคันรถมีฟังก์ชันนี้มาให้ มุมเพดานก็จะมีปุ่มต่างๆ และการเปิดกล้องตรงด้านนี้ด้วย แล้วก็กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับ แผงด้านหลังครับก็จะมีที่พักแขน และมีกระจกกั้นด้านหลังนะครับนี่คือ EO7 และเราสามารถแปลงร่างรถคันนี้ให้เป็นกึ่งกระบะได้ที่มีความยาวกระบะเกือบประมาณ 941 มิลลิเมตรนะครับ พอเราพูดถึงตัว Performance ครับที่มีราคาสูงถึง 2,99,000 บาทสำหรับเป็นมอเตอร์คู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะใช้0ถึง100 เพียง 3.96 วินาที แต่ในขณะเดียวกันลูกค้าบางท่านก็จะมองว่าความเร็วสูงสุดของ Performance คือ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเราเลือกรุ่น Plus ในราคา 1,699,000 บาท ก็จะมีความเร็วที่ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ต่างไม่มากครับ แต่ว่าก็คือเราจะมีสมรรถนะสูงทั้ง 2 โดยตัว Plus จริง ๆ แล้วก็จะมีแรงม้าให้ถึง 342 แรงม้านะครับ 365 นิวตันเมตร ก็เพียงพอต่อการใช้งานละ แต่ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยตัว SUV คันนี้ค่อนข้างอยู่ในสถานะของรถที่มีความใหญ่และก็ความกว้างมาก ๆ ที่สุดในกลุ่มนะครับ แล้วก็สามารถแปลงร่างตัวรถนะครับ หรือว่าเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานได้ โดยที่เราจะเปิดกระบะด้านหลังได้นะครับ เพื่อที่จะวางของที่มีความสูงมากขึ้น ปรับแยกนะครับ ห้องโดยสารโดยกระจกนะครับ หรือว่าพับเบาะลงเป็นแนวยาวได้